สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพับดอกกุหลาบจากใบเตยนะคะ เริ่มจากหันใบเตยนะคะ ด้านหลังเข้าหาตัว จากนั้นก็วัดประมาณหนึ่งนิ้วมือนะคะ แล้วก็พับใบเตยไปทางด้านขวามือค่ะ จากนั้นให้พับข้างบนลงมาตามเส้นกลางใบเลยนะคะ แล้วสันด้านล่างก็พับเข้ามาบรรจบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นก็หมุนใบเตยสามรอบค่ะ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง และรอบที่สามค่ะ จากนั้นให้พับใบเตยลงไปด้านหลังนะคะ แล้วก็ม้วนเข้า ม้วนหนึ่งรอบก็พับหนึ่งครั้งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ พับลงนะคะ แล้วก็ม้วนเข้า พับลงไปด้านหลังแล้วก็ม้วนเข้าค่ะ พับลงไปด้านหลังแล้วก็ม้วนเข้าค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือใบนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วมือนะคะ แล้วเราก็จะเก็บงานกันค่ะ พอเหลือใบเตยนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วมือ เราจะเก็บงานกันแล้วนะคะ ให้หันก้านใบเตยขึ้นมาค่ะ แล้วก็เจาะรูตรงเส้นกลางใบตามภาพเลยนะคะ เมื่อเจาะรูได้แล้ว เราจะนำใบเตยนะคะ สอดเข้าไปตรงเส้นกลางใบค่ะ เพื่อล็อกใบเตยไว้นะคะ ไม่ให้หลุดออกมา ค่อยๆสอดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อสอดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ดึงนะคะ ล็อกไว้ให้แน่นนะคะ ล็อกแน่นแล้วก็จับรูปทรงใบให้สวยงามเลยค่ะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบจากใบเตยแล้วนะคะ สวยงามไหมคะ ไปฝึกทำกันนะคะ